สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายกุลเชษฐ์ศรีพล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์โรงเรียนศรีสงครามวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพูครับ ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กระผมได้รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นม หนึ่ง และม สอง เป็นหลักครับ สภาพบริบทของโรงเรียนครับ นักเรียนที่นี่ส่วนใหญ่นั้นมาจากเขตพื้นที่บริการของอำเภอวังสะพุง ประกอบไปด้วย สิบ ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้านครับ ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมาตรฐานโรงเรียนมาตรฐานสากลในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึง หก มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด เก้าสิบสาม ห้องเรียน จำนวนนักเรียน สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน และครูบุคลากรทางการศึกษาอีกจำนวน สองร้อยหก คนนั่นเองครับ สำหรับปัญหานะครับที่พบในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเนี่ยกระผมนะครับได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียว แต่จากประสบการณ์การสอนในระดับชั้นม หนึ่ง แล้วก็ม สอง ที่ผ่านมานะครับตลอดระยะเวลา สิบ กว่าปีนั้น พบว่านะครับเนื้อหาเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในเรื่องของการต่อยอดความรู้สู่การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นม.ปลาย แต่นักเรียนหลายคนมักลืมวิธีการหาคำตอบของสมการที่อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a มีค่าเท่ากับ หนึ่ง และ bc นั้นเป็นจำนวนเต็มโดยที่ c ไม่เท่ากับ ศูนย์ ครับ กระผมจึงได้ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี พัฒนาองค์ความรู้และทักษะของนักเรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียว ซึ่งมองว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะครับได้แสวงหาและศึกษาค้นคว้าความรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีบทบาทสำคัญในส่วนของการเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการสนับสนุนให้ผู้เรียนนั้นได้แสดงบทบาทตนเอง นะครับให้เต็มที่เพื่อสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนั่นเองครับ สำหรับกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะความรู้ ห้า อี นะครับที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ ผมขออนุญาตอธิบายท่านคณะกรรมการเป็นขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ในส่วนของขั้นที่ หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจครับ ผมใช้ เกมทบทวนการบวกการลบการคูณจำนวนเต็มนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Kahoot เหตุผลที่เลือกกิจกรรมนี้เพราะว่าในส่วนของการแยกตัวประกอบที่เด็กๆจะได้เรียนเนี่ยคอนเซปต์สำคัญจะอยู่ที่จะอยู่ที่การหาตัวเลขที่เป็นตัวที่จะคูณกันแล้วได้พจน์ท้าย แล้วตัวเลขสองตัวนั้นบวกกันจะต้องเป็นสัมประสิทธิ์พจน์กลาง ซึ่งตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนเรื่องของการบวกลบ คูณจำนวนให้กับเด็กๆผ่านกิจกรรมบนแอปพลิเคชัน ซึ่งมองว่าแอปพลิเคชันนี้มันจะมีความสนุกตื่นเต้นเร้าใจที่เด็กๆได้มีส่วนร่วมตั้งชื่อแล้วก็ตอบคำถาม โดยส่วนนี้คุณครูก็จะมีการอธิบายนะครับคอนเซ็ปต์เพิ่มเติมว่าถ้าเจอสถานการณ์ตัวเลขบวกกันหรือรวมกันแบบนี้เราจะควรจะคิดอย่างไร ก็จะอธิบายให้กับนักเรียนได้เห็นในส่วนของหลังจากที่จบคำถามในแต่ละคำถามนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเสริมแรงหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ผ่านกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะมีผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดสามคน คุณครูก็จะมอบรางวัลให้ ซึ่งการมอบรางวัลของคุณครู ก็จะใช้วิธีการออกไปด้านนอกนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมเป็นปีกผีเสื้อนะครับในการแต่งกายเพื่อให้ดูแบบเร้าความสนใจ ซึ่งหลังจากที่ครูปรากฏตัวเข้ามาเพื่อมอบรางวัล ก็จะพบว่าเด็กๆก็เห็นเห็นครูแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว้าวนะครับในสิ่งที่คุณครูได้จัดกิจกรรมให้ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นสร้างความรู้ที่เด็กๆให้ความสนใจเป็นอย่างดี ขั้นต่อมาคือขั้นที่สอง ขั้นสำรวจแล้วก็ค้นหานะครับ คุณครูก็จะได้นำเอารูปภาพของแมลง อีกสามรูปนะครับ เพราะว่าผีเสื้อก็เป็นแมลง คุณครูพยายามเชื่อมโยงให้เห็นว่าวันนี้เราจะเอาความรู้เกี่ยวกับแมลงหรืออะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับแมลงมาใช้กันนะครับ ซึ่งคุณครูก็จะเชื่อมโยงแล้วก็ให้เห็นว่าส่วนสำคัญที่เราต้องใช้วันนี้ก็คือเรื่องของหนวดแล้วก็ขาแมลงนั่นเองนะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมเด็กๆที่จะให้เด็กๆนั้นได้นำเอาส่วนนี้ไปใช้ต่อนะครับ ซึ่งคุณครูก็จะมีการให้เด็กตั้งชื่อกลุ่มด้วยนะครับ แล้วก็ให้เด็กทำกิจกรรมกลุ่มที่เป็นกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่าการสำรวจแมลงตัวเลข ก็จะมีแมลงแล้วก็มีตัวเลขอยู่บนแมลง ให้เด็กๆเนี่ยเติมหนวดเติมขาก็จะมีคำสั่งให้เด็กๆ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็เข้าใจคอนเซ็ปต์นะครับ แล้วก็ทำออกมาได้อย่างถูกต้องเลยนะครับ เด็กๆก็จะได้คอนเซ็ปต์ว่าอะไรที่สามารถคูณกันแล้วได้จำนวนตัวเลขตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นพจน์ท้ายที่จะใช้ในการหาความรู้ต่อไป แล้วก็จะมีข้อคำถามในเรื่องของการหาผลรวมของหนวดแล้วก็ขาแมลง ตัวนี้ก็จะเป็นกุศโลบายหาพจน์กลางของจำนวนที่จะอยู่ในการแยกตัวประกอบนั่นเองนะครับ ในขั้นที่สามขั้นอธิบายแล้วก็ลงข้อสรุปในส่วนนี้นะครับ ก็จะให้นักเรียนได้มีการทบทวนไม่ใช่ทบทวนครับขออภัย เป็นการศึกษาความรู้นะครับในใบความรู้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เด็กๆได้ลองนะครับพิจารณาว่าสิ่งที่จะได้เรียนวันนี้เป็นอย่างไร ก็จะมีตัวอย่างประกอบให้ด้วย แล้วก็จะให้เด็กๆนะครับได้มีการสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็น Google หรือ YouTube เพิ่มเติม ในคำว่าการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองตัวนี้นะครับที่คุณครูได้มีการอธิบายหรือแนะนำเสริมเด็กๆไปในคลิปนั่นเองครับ หลังจากนั้นครูก็จะลองสำรวจนะครับว่าเด็กๆเนี่ยมีองค์ความรู้เพียงพอหรือยังโดยการลองสอบถามเด็กๆนะครับในห้องเรียนไปว่าเด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับอะไรการแยกตัวประกอบจะแยกออกมาได้กี่วงเล็บนะครับลักษณะเป็นยังไงบ้างเพื่อที่จะเช็คว่าเด็กๆนั้นมีความรู้พื้นฐานที่จะไปต่อยอดกับสิ่งที่เขาจะได้ทำในกิจกรรมต่อไปหรือยังนะครับท่านคุณครูเห็นแล้วว่าโอเคคุณครูก็เลยทำให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับนำตัวแทนออกมาแล้วก็จะให้มาสุ่มวงล้อซึ่งก็จะเด็กๆแต่ละกลุ่มก็จะได้ข้อคำถามที่เป็นการแก้โจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการแยกตัวประกอบไปคนละหนึ่งข้อ จากนั้นก็จะให้แต่ละกลุ่มเอาไปเขียนลงในกระดาษพรูฟนะครับแล้วก็ระดมความคิดช่วยกันซึ่งเด็กๆแต่ละกลุ่มนะครับเท่าที่ได้เห็นผลงานเด็กๆก็สามารถที่จะเข้าใจในบริบทและเด็กๆก็วาดเป็นรูปตัวแมลงออกมาแล้วก็ใช้ในส่วนของการนะครับทำเป็นหนวดทำเป็นขาหาผลคูณผลบวกเด็กๆก็จะเห็น concept ว่าผลคูณจะได้พจน์ท้าย ผลบวกที่ของตัวเลขคู่นั้นก็จะกลายเป็นพจน์กลางสัมประสิทธิ์พจน์กลางของการแยกตัวประกอบนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าเด็กๆได้เชื่อมโยงความรู้ทั้งสองส่วนที่เป็นส่วนก่อนหน้าแล้วก็ส่วนของความรู้ตัวนี้เข้ามาไว้ด้วยกัน แล้วก็คุณครูให้เด็กๆแต่ละกลุ่มก็ได้ออกมานำเสนอนะครับคุณครูแล้วก็เด็กๆกลุ่มอื่นก็จะได้มีการพิจารณาแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะนะครับในแต่ละกลุ่ม นะครับว่าเด็กๆนั้นมีการคิดได้อย่างถูกต้องรอบคอบหรือเปล่าในส่วนนี้ครับหลังจากนั้นคุณครูก็จะเข้าสู่ขั้นที่สี่ขั้นนี้ก็จะเป็นขั้นขยายความรู้ซึ่งตัวนี้คุณครูอยากจะรู้ว่าเด็กๆแต่ละกลุ่มมีความรู้ ในส่วนที่เรียนจริงหรือเปล่าแยกตัวประกอบได้ไหมนะครับเลยให้เด็กๆได้ลองพิจารณาจากการทำกิจกรรมจิ๊กซอว์แยกตัวประกอบตัวนี้ใช้เวลาไม่นานครับเพราะว่า อยากจะให้พวกเราอาจจะให้เด็กๆแต่ละกลุ่มนะครับได้ลองพิจารณาแล้วก็ช่วยกันระดมความคิดเด็กๆก็จะมี concept เรื่องของการหาพจน์ท้ายแล้วก็สัมประสิทธิ์พจน์กลางจากการทำกิจกรรมสองกิจกรรมก่อนหน้ามาแล้วนะครับซึ่งก็จะพบว่าเด็กๆเกือบทุกกลุ่มนะครับได้ทำกิจกรรมได้ถูกต้องแต่เนื่องจากด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิดบ้างเด็กๆบางกลุ่มก็จะมีการวางผิดตำแหน่งอยู่นะครับก็ได้มีการแนะนำเด็กๆไปในส่วนของหลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ให้เด็กๆได้มีการถ่ายรูปเพื่อเป็นการ feedback แล้วก็เช็คตรวจสอบความรู้ตรงนี้นะครับซึ่งก็จะมีบางกลุ่มที่ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างเล็กน้อยครับขั้นสุดท้ายคือขั้นที่ห้าเป็นขั้นประเมินผลนะครับในส่วนนี้คุณครูก็ให้นักเรียนตัวแทนหนึ่งคนนะครับออกมาหน้าชั้นเรียนเพื่อที่จะบอกขั้นตอนแล้วก็สรุปอธิบายให้กับเพื่อนๆได้ฟังร่วมกันว่าสิ่งที่เราได้เรียนวันนี้เป็นอย่างไรบ้างโดยครูก็คอยให้ข้อเสนอแนะอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็ให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดห้า จะมีทั้งหมดสี่ข้อตัวนี้สั่งให้เด็กๆทำเป็นการบ้านนะครับแล้วก็เอามาส่งในคาบถัดไปหรือวันถัดไปเพราะว่าคุณครูจะได้ตรวจซึ่งตัวนี้คุณครูก็ได้มีการตรวจให้คะแนนแล้วก็ถ้าคนไหนที่ยังทำไม่ถูกหรือมีข้อไหนที่ยังมีข้อบกพร่องอยู่นะครับคุณครูก็ได้ให้ข้อคอมเมนต์แล้วก็นำผลคะแนนเนี่ยแจ้งกับนักเรียนในคาบต่อไปนะครับในส่วนของ การทำกิจกรรมก็จะประมาณนี้ในคลิปนะครับสำหรับแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครับก็เพียงมุ่งหวังนะครับให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนอย่างมีความสุขผ่านสื่อการเรียนรู้ที่เข้าใจง่ายแล้วก็เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็จดจำบทเรียนผ่านตัวแมลง นี้ได้นะครับแล้วก็สามารถนำความรู้เรื่องนี้ไปเป็นพื้นฐานที่จะต่อยอดความรู้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบขั้นสูงขึ้นหรือเนื้อหาที่มันสูงขึ้นต่อไปสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับการพิจารณาทั้งข้อมูลส่วนตัวของครูผู้สอนเองสภาพบริบทของโรงเรียนปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอนเทคนิคการสอนสื่อการเรียนการสอนแล้วก็แรงบันดาลใจต่างๆในวันนี้นะครับขอบคุณครับ